จังหวัดสุรินทร์นอกจากจะได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีช้างมากที่สุดในประเทศไทยแล้ว ยังมีหมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ด้วย ศูนย์คชศึกษาบ้านตากลาง อำเภอท่าตูม คือแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ระหว่างคนกับช้าง และเป็นศูนย์รวมของช้าง ที่มีช้างอาศัยอยู่มากถึง สองร้อยสิบห้า เชือก นักท่องเที่ยวที่มาเยือนจะได้ตื่นตาตื่นใจไปกับการแสดงความสามารถที่หลากหลายของช้างแสนรู้ชมช้างเล่นน้ำตามธรรมชาติที่วังทะลุ ซึ่งเป็นบริเวณที่แม่น้ำมูลและแม่น้ำชีไหลมาบรรจบกัน ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงาม ศูนย์คชศึกษาแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ในการดำเนินงานตามโครงการนำช้างคืนถิ่น เพื่อพัฒนาสุรินทร์บ้านเกิด เพื่อนำช้างและคนเลี้ยงช้างที่ออกไปเร่ร่อนนอกพื้นที่ กลับมาอยู่ในถิ่นฐานบ้านเกิดอย่างมีความสุข
กิจกรรมเริ่มแต่ตื่นแต่เช้าพาช้างไป ไปกินอาหารอะไรเงี้ยนะไปออกไปเดินเล่นตามป่าแล้วก็พามาอาบน้ำอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตเลยนะครับ
และนอกจากหมู่บ้านช้างแล้ว ยังมีอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมะ ที่บรรพบุรุษชาวสุรินทร์ในอดีต ถือว่าเป็นที่แสวงบุญที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด หากไปเยือนจังหวัดสุรินทร์ นั่นคือวนอุทยานพนมสวาย ภูเขาเตี้ยๆ มียอดเขาอยู่สามยอด คือ ยอดเขาชาย ยอดเขาหญิง และเขาคอก ที่แห่งนี้มีทั้งปูชนียวัตถุ และโบราณสถานเป็นที่ตั้งของเก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ให้นักท่องเที่ยวได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล พระพุทธสุรินทรมงคล คือหนึ่งในเก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถือเป็นมนต์ขลังแห่งตำนานในการสร้างพลังความศรัทธา และหลอมรวมจิตใจของชาวเมืองสุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง ให้เป็นหนึ่งเดียว สถิตไว้เหนือยอดเขาพนมสวายแห่งนี้ ภายในวนอุทยานยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติมีทิวทัศน์สวยงาม เป็นที่นิยมของบรรดานักท่องเที่ยวในการไปพักผ่อนหย่อนใจระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร และยังมีสถานที่กางเต็นท์และค่ายพักแรมสำหรับนักท่องเที่ยวไว้บริการ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ วนอุทยานพนมสวาย โทร ศูนย์ สี่ห้าสามห้า ห้าศูนย์แปดหนึ่ง